เพื่อนๆเคยสงสัยไหมฮะว่าไอ้สัญลักษณ์เสียงพวกนี้มีประโยชน์ยังไงและตั้งค่าให้มันมียังไงกันบ้างนะครับไอ้สัญลักษณ์เสียงส้มๆพวกนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เพื่อนถามเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรเมื่อเห็นกันเนาะซึ่งจริงๆโดยปกติแล้วมันก็จะปิดอยู่นะครับแล้วมันเป็นฟังก์ชันใหม่ๆด้วยแหละที่มาได้ไม่นานมากนักนะไปที่ควบคุมการควบคุมชั้นสูงนะครับแล้วเลื่อนลงมาอีกเล็กน้อยก็จะเจอกับสัญลักษณ์เสียงในหน้าหลักเมื่อเรากดเครื่องหมายคำถามก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยว่าเวลาเปิดจะเป็นยังไงเวลาปิดจะเป็นยังไงนะครับซึ่งโดยปกติแล้วมันจะปิดอยู่หรือไม่ก็เปิดอยู่ในเฉพาะในโหมด Aftermath ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะให้มันมีผลในโหมดคลาสสิกหรือโหมด Rank ด้วยนะครับ กดไปที่โหมดคลาสสิกและเพื่อนๆก็จะมีฟังก์ชันนี้ให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ ก็มาลองดูในโหมดซ้อมก่อนก็ได้นะ เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเวลาศัตรูยิง เวลาศัตรูวิ่ง มันก็จะขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ และถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างแล้วมันควรเปิดจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่รำคาญพวกสัญลักษณ์พวกนี้แนะนำให้เปิดอย่างมากเลยเพราะบางทีแล้วเราอาจจะฟังเสียงผิดก็ได้และใช่ครับหนึ่งในการบ่งบอกว่าศัตรูอยู่ตำแหน่งไหนของรอบตัวเราก็คือการฟังเสียงถูกต้องไหมแต่อันเนี้ยมันจะช่วยให้การบอกตำแหน่งของตัวศัตรูนั้นแม่นยำยิ่งขึ้นและยิ่งถ้าหากว่าเราใช้จนช่ำแล้วนะฮะและสามารถบ่งบอกถึงความเข้มของตัวสัญลักษณ์สีพวกนี้ได้ว่าถ้าเกิดมันเข้มประมาณไหนมันอยู่ประมาณกี่หลาอะไรเงี้ยมีประโยชน์มากๆใช่อย่างที่ผมบอกไปก่อนนั้นนี้คือมันเป็นสัญลักษณ์ที่มันจะเปลี่ยนความเข้มของตัวสัญลักษณ์ตามความใกล้ไกลของตัวเสียงนั้นๆนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับความพิเศษของสัญลักษณ์พวกนี้ก็คือมันบ่งบอกของเสียงที่ศัตรูสร้างเท่านั้นมันไม่ส่งผลต่อเสียงที่เพื่อนเราสร้างขึ้นมาเลยซึ่งมันคือข้อดีใหญ่ๆแบบใหญ่มากๆเลยนะฮะสมมุติง่ายๆนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังเดินเดินอยู่ฟาร์มของอยู่ในตึกตึกหนึ่งกับเพื่อนๆอีกประมาณ 4-5 คนอะไรเงี้ย จริงๆก็ต้อง4คนดินั่นแหละและถ้าหากว่ามีศัตรูแอบอยู่ในตึกล่ะแล้วได้ทำการขยับเล็กน้อยโดยที่เราอาจจะแยกแยะไม่ออกเลยถ้าหากว่าเราฟังจากเสียงนะเพื่อนหรือเปล่าวะเพราะเพื่อนเราก็วิ่งแบบโยเยโยเยก็อาจจะทำให้เราคิดว่าก็คงไม่มีอะไรแล้วปล่อยปละละเลยไปก็เป็นได้ซึ่งถ้าหากว่ามันมีศัตรูอยู่จริงแล้วเราเปิดฟังก์ชันนี้ไอ้สัญลักษณ์เสียงอะขึ้นมาแน่นอนแบบการันตีเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆแบบเอ้ยผมไม่ชอบไอ้สัญลักษณ์เสียงพวกนี้เลยแต่มันมีวิธีอื่นไหมมีครับ minimap ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่าเอาออกจาก minimap มาขึ้นบนหน้าจอเท่านั้นแต่ไอความโฟกัสของเรามันอาจจะไม่ได้โฟกัสเท่าบนหน้าจอไงเพราะบางทีเราก็ไม่ได้มอง minimap เนาะแล้วบางที minimap ของเราก็สีแตกต่างกันไปจนทำให้มันแบบแยกแยะออกยากถ้าหากมันเป็นแบบจางๆหรือถ้าเกิดเราปรับ minimap เล็กเกินไปเราก็ยิ่งมองออกยากมากๆแบบผมนะฮะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับและถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้มสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าเราสามารถตั้งค่าให้เรานั้นพูดคุยกับคนที่อยู่ในตี้เท่านั้น และไม่รวมถึงคนที่สุ่มมาพร้อมเรานะครับ มันแปลว่าสมมุติว่าเพื่อนๆกด 2 แต่เล่นทีม 4 แล้วไปเจอกับอีก 2 คนในทีม แต่เราอยากจะคุยเรื่องส่วนตัวโดยที่ไม่ให้เพื่อนๆคนอื่นเขารู้ เราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราเปิดไมค์ทีม แต่จริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันคุยแบบปาร์ตี้ที่เรากดเข้ามานะครับหรือก็คือแบบ team up อันนี้เลยนะ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ เพราะโดยปกติแล้วมันตั้งค่าให้ปิดอยู่นั่นเอง ไปที่ setting ไปที่ตั้งค่าเสียง เลื่อนลงมานิดหน่อยนะครับ มันจะมีตั้งค่าเดียวนี้แหละ ข้างใต้ไมโครโฟนนะครับ ให้กดเปิด เมื่อเรากดเปิดเราก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา เมื่อเรากดปุ่มใหม่ให้เราเลือกนะว่าเราจะคุยแบบทีม หรือแบบปาร์ตี้ของเราเอง บอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กดสุ่มเข้าไปในเกมนะครับ